ธรรมะ คือธรรมชาติ ถ้าเรารู้จักกฎของธรรมชาติแล้ว จะทำให้เรา มีความสุขทางใจตลอดไป สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ช่วง บ่ายคล้อยหรือว่าช่วงเย็นแล้วนะครับก็มาพบกับพี่น้องเช่นเดิม นะครับ ก็ ถือว่า ผมก็มีโอกาสได้มาพูดคุยพูดจาทักทายกับพี่น้องก็ เกี่ยวกับวัตถุมงคลนะครับก็ทำอย่างน้อยเราก็ มีความสุขนะครับเพราะว่าเราได้สัมผัสกับ อริยธรรมกับเก่า มาตลอดนะครับ ก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับ วันนี้ก็ได้มา เล่าเรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับบารมีของหลวงพ่อเดิมให้ พี่น้องได้ฟังได้ สัมผัสกัน นะครับในแต่ละวัน เพราะว่า ประวัติของหลวงพ่อเดิมนี้ นะครับ ถือว่า คือเราศึกษาเท่าไหร่ก็ไม่จบอย่างแน่นอนนะครับเป็น พระอริยสงฆ์หกแผ่นดินที่ ทรงวิทยาคมนะครับที่มี พระเวทอาคมต่างๆอย่างมากมาย เลยนะครับก็ถือว่า เป็นตำนานที่เราต้อง มาเล่าขานกันสืบต่อไปอย่างยาวนานอย่างแน่นอน นะครับเอาละวันนี้ผมก็ได้นำ มีดอีโต้นะครับเขาเรียกว่าอีโต้ตัดลมตัดวิบากกรรม มาให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับมีดเล่มนี้ก็ เป็นมีดที่มีความคลาสสิกมากๆนะครับ เฉพาะฝักก็ เฉพาะใบมีดนะครับ12นิ้วแล้ว นะครับ รวมแล้วก็18นิ้วนะครับรวมด้ามและฝักก็ถือว่า เป็นอีโต้ที่ใหญ่มากๆนะครับ ผมก็ ที่ได้มานะครับก็พบเจอน้อยมากๆเมื่อได้มาก็ นำมารีวิวให้ ทุกท่าน ได้ชมได้สัมผัสกับ บารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับโดยเฉพาะ มีดหมอเล่มนี้ถือว่าเก่าโบราณมากๆนะครับเดี๋ยวก็ให้พี่น้องได้ชมกันเลยดีกว่านะครับเนี่ย นะครับ ส่วนของฝักมีดก็ แกะเป็นลายกนกไทยนะครับแล้วก็มี แกะเป็นรูปปู่ฤาษีนะครับ ที่มีความงามความคลาสสิกมากๆนะครับ ไม้ก็ดูแล้วเป็นไม้พยุงโบราณนะครับ สองด้านก็จะแกะเหมือนกันเลยนะครับก็ถือว่าสวยงามมากๆนะครับ ท่านใดที่ มีโอกาสได้มาพบมาเจอนะครับก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยวันนี้ที่ ผมได้นำมาให้พี่น้องได้ชม ได้เห็นได้สัมผัสกันนะครับเนี่ย นะครับ ประวัติก็ถือว่าเป็น ประวัติดีนะครับมีดเล่มนี้ที่ผมได้มานะครับก็ได้มาจากพี่น้องนะครับชาวหมู่บ้านหนองโพโดยตรงนะครับเนี่ยอยู่ใกล้ๆวัดหนองโพนะครับ มีดเล่มนี้ได้มาแล้วก็นำมา ให้ ทุกท่านได้ชมได้สัมผัสนะครับนี่ก็คือ ส่วนภายนอกของมีดนะครับ ส่วนของด้ามก็แกะเป็น พระปิดตานะครับเนี่ยสวยงาม นะครับคลาสสิกมากๆเลย นะครับเดี๋ยวก็ให้พี่น้องได้ชม ส่วนของใบมีดเลยดีกว่านะครับ เนี่ย กิ๊บมากๆเลยนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เป็น ช้างนะครับแกะสลักเป็นรูปช้าง ช้างก็ถือว่าเป็น สัตว์เลี้ยงคู่บารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับที่ ท่านก็จะชอบมากๆเลยโดยเฉพาะช้างนะครับ นะครับแล้วก็ตรงใบมีดก็มี ยัน แปดเหลี่ยมหรือว่ายัน แปดทิศแปดมุมนะครับ ตรงโคนมีดก็เป็น น่องสิงที่มีความคลาสสิกนะครับเล่มนี้ก็ถือว่า สมบูรณ์มากๆนะครับ เป็นศิลปะการตีมีดของ ช่างโบราณนะครับ นี่สวยงามนะครับ พระคาถาก็ถือว่ามาเต็มพิกัดนะครับ เป็นพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับก็ถือว่า เป็นมงคลอย่างยิ่งเลยนะครับ นี่ อีกด้าน ตรงปลายมีดนะครับตรงนี้ก็เป็น ส่วนของหัวมังกรนะครับนี่แหละก็ มีตัวอุนะครับนี่ชัดเจนมากเลยได้นำมาให้ทุกท่านได้ชม ได้เห็นกันอย่างต่อเนื่องนะครับก็ถือว่าคลาสสิก นะครับไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ แฟนคลับ FC ที่ติดตามผมมาโดยตลอดนะครับ ท่านใดเข้ามาชมแล้วคิดว่าดีมีประโยชน์ อันนี้ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน นะครับที่สำคัญก็ ท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อผมโหลดวิดีโอแล้ว ท่านก็จะได้เข้ามาชมอย่าง ทันทีนะครับ นะครับนี่แหละวันนี้นำมาให้ทุกท่านได้ชมได้สัมผัสกัน นะครับเหล็กก็เป็นเหล็กโบราณที่ดีมากๆนะครับ ถูกต้องตามลักษณะ ของวัตถุมงคลโบราณเลยนะครับ ใบมีดก็แห้ง นะครับเป็นเหล็กที่ แห้งนะครับเราก็จะเปรียบเทียบกันได้ง่าย เหล็กเก่าเหล็กโบราณ นะครับกับเหล็กใหม่ความสดก็จะต่างกัน นะครับและที่สำคัญมีดเล่มนี้นะครับ สนิมไม่กินนะครับที่ดูแล้วก็คือเกิดจากคราบไคลความเป็นธรรมชาติ นะครับ เป็นมีดที่ถือว่ามีเสน่ห์นะครับเป็นมีดชั้นครูเหมาะที่จะ เก็บ บูชาไว้บนหิ้งพระนะครับ ถ้าบ้านใด บ้านหลังไหนมีนะครับมีอย่างนี้ก็ ถือว่าเป็นมงคล แก่บ้านนะครับบารมีหลวงพ่อก็จะปกปักรักษา บริวาร คนในบ้านญาติพี่น้องเรานะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญ นะครับก็ถือว่าเป็นอีโต้ ตัดลมตัดวิบากกรรมต่างๆนะครับ นะครับก็เหมือนที่ผมเรียนกับพี่น้องนะครับ ประวัติของหลวงพ่อเดิมเป็นประวัติที่ต้องเล่า ยาวและเป็น ประวัติของครูบาอาจารย์ที่เราจะต้องศึกษาเจาะลึกมากๆนะครับมันเป็นสิ่งที่ละเอียดที่เราต้องศึกษา นะครับ โดยเฉพาะหลวงพ่อเดิมเป็นถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์6แผ่นดิน นะครับ ที่ ทรงวิทยาคมเหมือนที่ผมบอกนะครับ วิชาอาคมต่างๆนะครับหลวงพ่อจะไม่เหมือนใคร ท่านต้องการรู้ลึกรู้จริงนะครับมุ่งมั่นทุกสิ่งทุกอย่างเลย นะครับ ก็คงไม่แปลกนะครับพี่น้องทุกท่าน คำว่าเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควนะครับ คนเราไม่ได้มาง่ายๆฉายานามนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์ก็จึงว่าถือว่าโชคดีนะครับ ที่มีพระอริยสงฆ์ ที่ทรงวิทยาคมทุกอย่างนะครับบารมีเมตตา ทุกๆอย่างนะครับเมื่อเราสัมผัสแล้ว นะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ ก็ถือว่าชุ่มฉ่ำกันไปทั่วประเทศนะครับ เมื่อมีกรุพระ พระแตกนะครับที่วัดพนมรอกก็เป็น รูปหล่อของหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อคล้ายนะครับแล้วก็ พระปิตา นะครับช่วงนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่น้องทั่วประเทศเลยนะครับ ก็ถือว่า เป็นกรุพระที่เก่าจริงๆนะครับอายุ100 ปีเลย นะครับเพราะว่าโบสถ์นี้ก็เริ่มบูรณะ นะครับด้วยการเวลา100 กว่าปีก็ชำรุดนะครับก็นี่แหละถือว่ามีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นก็คนที่มีบุญวาสนานะครับ ก็ได้ไปเช่า รูปหล่อหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อคล้ายนะครับ พระปิดตามานำมาบูชาถือว่าเป็นสิริมงคล แก่ทุกท่านเลยนะครับ เนี่ยวันนี้ผมก็จึงได้มีโอกาสนะครับนำเรื่องราวดีๆมาเล่าให้พี่น้อง ได้ชมได้สัมผัสกัน ในแต่ละวันนะครับ ผมถือว่าเกาะติดกระแสนะครับ ช่วงนี้ต้องหลบหลีกให้ กรุ วัด พนมรอก นะครับถือว่าร้อนแรง นะครับ โด่งดังมา ครึ่งเดือนแล้วนะครับจะเข้าเป็นเดือนแล้วนะครับ เพราะนั้น ถ้าใครไม่มีนะครับถือว่า <laughs> คุยกันไม่รู้เรื่องจริงๆเนาะเอาละครับสำหรับวันนี้ ก็ ในแต่ละคลิปวิดีโอนะครับเหมือนที่ผมบอกผมก็ไม่รบกวนเวลาพี่น้องมากนะครับ10 กว่านาทีประมาณนี้นะครับไม่เกินนี้อย่างแน่นอนก็ ถือว่าเป็น10 นาทีที่มีคุณค่าของพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ผมก็เข้าใจบางทีบางท่านก็ ไม่มีโอกาสเข้ามาชมนะครับก็ต้อง ทำมาหากินเลี้ยงชีพตัวเองนะครับผมก็เข้าใจนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านนะครับจง ต่อสู้กับอุปสรรคอย่างมากมายนะครับให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ ก็ถือว่าสมควรแก่เวลานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียง เท่านี้นะครับก็พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ ท้ายสุดสุดท้ายจริงๆก็ขออำนาจ คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นะครับ จงปกปักรักษา ให้พี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จสมความปรารถนาจงทุกประการเทอญผมสุรพัฒน์มีดหมอก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ